เอาล่ะแล้วก็มาทดสอบเกม GtavFivem กันเลยนะครับการปรับตั้งค่าปรับเป็น High ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ frame rate อยู่ที่ประมาณ 80-70 เฟรมเลย คนในประเทศประมาณ 328 คนครับเล่นลื่นไหล นี่ มาดู setting ครับ กราฟิกปรับ High ตามนี้เลยครับ นี่ Full HD ไปลองวิ่งดูสักหน่อย นี่ครับ เห็นไหม โอ้ไม่รู้จะซื้อใครดี นี่วิ่งผ่านครับวิ่งผ่านตรงนี้70เฟรมครับมีคนเยอะมีร้าน ขายของ 70-60 เฟรม ปึ๊บ นี่ มีต้นไม้ครับ mod เสริมต่างๆ frame rate 60-70 เฟรมถ้าคนเยอะๆเนี่ยตรงนี้แบบสัก 20-30 คนแนะนำปิดเงานะครับหรือไม่ก็ไปปรับเป็น normal ก็ได้ นะเพราะว่ายิ่งคนเยอะหรือว่ามี mod เสริมเยอะๆเนี่ย frame rate มันก็จะตกเป็นธรรมดานะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองปิดเงาให้ดู ว่าจาก 80 เฟรมเนี่ยจะพุ่งมาสัก 100 เฟรมหรือเปล่า กราฟิกครับ อ่ะปิดเงา ปิดเงาครับ frame rate แทบไม่ต่างนะครับขึ้นมาหลักหน่วย มีแต่ 90 เฟรมบ้างนะ ก็ถือว่าทำได้ดีครับ ปรับสัก High Normal ก็ได้นะเงาอ่ะสัก Normal แล้วกัน นี่ครับ ไป ขับรถเร็วๆสักหน่อย รถผมก็เร็วได้แค่นี้แหละนะ รถใครวะแรงจริง เพื่อน <laughs> รถแฝด เฮ้ยใครจะแนวกัน แข่งกันแล้วครับ เบรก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  โอ้ นี่ครับเล่นลื่นๆเลยทำงานดำทำ story ได้หมดโอ้ยโอ้ เปิ้งเลย นี่ ตรงนี้ตลาดโลกนะครับ60 เฟรม70 เฟรม อ่ะเดี๋ยวเราปิดเงาครับเข้าเลเบล เหมือนเดิม นี่ครับ80 เฟรม โอ้โหเสียงรถทำไมมันแรงจังวะเนี่ยตอนกลางคืน frame rate สูงๆนะครับเล่นลื่นมากๆ ถ้าตอนกลางวัน frame rate อาจจะมีพุ่งกว่านี้นะครับ เพราะตอนกลางคืนจะมีพวกไฟต่างๆแสงสะท้อนเงา อะไรพวกนี้ ตอนจะขับเข้าเลเบลมีแบบหน่วงบ้างนะครับ เป็นปกติเลย เบรก เฮ้ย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 มาจากไหนกันวะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น นี่นะคนเยอะนะตรงนี้40 เฟรม50 เฟรมนะครับปิดเงาโอ้โห ได้ test พอดีเลย บีบแต่บีบแต่ด้วย เฮ้ยคืออะไรวะเกิดอะไรขึ้นกิจกรรมอะไรอ่ะ วิ่งซะหน่อยวิ่งซะหน่อย คนกำลังเยอะๆครับได้ test frame rate นะเนี่ยคนเยอะเหลือประมาณ30-40 เฟรมนะครับนี่สมมุติว่าแบบทำ story กันอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ย อันนี้ขนาดปิดเงานะครับก็ถ้าทำ story อะไรเงี้ยก็ไปเปิดปรับเป็น normal ความละเอียดสัก HD ก็ได้ นี่แต่ดูรวมแล้วก็ยังเล่นลื่นอยู่นะครับเล่นลื่นอยู่ดูครับเห็นไหม ภาพก็สวย โอ้ คนเมื่อกี้เยอะๆเมื่อกี้หายไปไหนหมดแล้ว นี่ก็ มาแวะซื้อคงซื้อข้าวกันนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้เลยทุกคนเล่นลื่นสบายครับงบโน้ตบุ๊กงบประมาณไม่เกิน 26,000นะครับ เดี๋ยวอัดให้มันถึงสัก5 นาทีแล้วกันเอาซัดกันแล้ว โอเค เดี๋ยวแอด เปิดทิ้งไว้แบบนี้ดีกว่าเนาะเดี๋ยวแอดป๊อกจะรีวิวลง TikTok นะก็เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันอีกรอบหนึ่งเลยแล้วกัน เดี๋ยวรีวิวลง TikTok ก่อน โห คนเริ่มมาแล้วคนเริ่มมาแล้ว Setting นะครับ เดี๋ยว ตรงนี้คนเยอะมากเลยเฟรมเหลือประมาณ40เฟรมนะครับ เอาซัดกันแล้ว วิธีแก้นะครับเราอาจจะปรับเป็น HD แทนก็ได้ลองดูนะ 1,900 อ่ะปึ๊บ ปึ๊บ Full HD ภาพมันยืดเกินไปหน่อย นี่ได้ประมาณสัก40เฟรม50เฟรม นะครับคนเยอะๆมาแต่60เฟรมละ70เฟรมเห็นไหม บางช่วงบางตอน คนเริ่มเยอะ เราจะปรับเป็น Full HD เหมือนเดิมปึ๊บ ปึ๊บ เอ้าจะตีร้านค้าซะงั้น โอ้ยโดนลูกหลง นี่ครับแนะนำโน้ตบุ๊กเล่นเกม GtavFivem นะครับปรับ High งบประมาณ 25,000 นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่ครับคนเยอะๆนะตรงนี้ frame rate ที่ได้ครับโอ้ย40 40 50 เฟรมนะ เดี๋ยวเรามาดู setting กันครับผม ถึงแม้ว่าจะอยู่ประมาณ 40-50 เฟรมนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่ลื่นนะเพราะว่าเราปรับ high เลยอยู่ที่กาลาส้มด้วยดูครับเล่นลื่นนะไม่ค้างไม่กระตุกไม่สะดุดนะครับ โอ๊ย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 ชิบหายแล้วชนกันมั่วแล้ว เฮ้ย กราฟิกครับ Full HD ปรับ High ปิดเงานะครับเพราะว่าคนเยอะเน้น frame rate สูงๆ นี่ครับ หันซ้ายหันขวา เล่นได้ลื่นไหลนะครับ แต่ถ้าใครอยากปรับ High ปรับ Very High อะไรพวกเนี้ยแล้วได้ frame rate สูงๆนะครับเกิน 60 ก็แนะนำงบ 30,000 ขึ้นไปที่ใช้เป็นการ์ดจอพวก 3060 3050 โอเคครับผมประมาณนี้ครับ